ใหม่วันนี้เป็นวันปีใหม่แล้วทั้งตรงกับวันเกิด ของ ใหม่เนี่ยขอพ่อขอ อวยพรให้ใหม่นี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วลูกเด้อเป็นคนดีของสังคมอยู่กับครอบครัวให้มีความสุขให้เงินทองไหลมาเทมาให้มีโชคมีลาภ ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานคิดประสงค์สิ่งใดก็ ให้มีความสำเร็จคิดประสงค์สิ่งใดก็ให้ได้รับ ตามที่ความต้องการ ตามที่คิดสมปรารถนา น้องผมก็ให้สุขสบายดีปุ๋ยก็ให้สุขสบายดีครอบครัวก็ให้อยู่ดีมีสุขตลอดไปนะลูกเด้อ ให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงทุกคนละ ปีนี้ปีใหม่ละมันก็ตรงกับวันเกิดแล้ว ให้มีโชคมีลาภเงินทองไหลมาเทมาเด้อ แม่ก็ไปตักบาตรละแม่ก็ตักบาตรละตักบาตรวันนี้พ่อก็ไปตักบาตรวันนี้ละที่หน้าหนองนี่ ขอให้อยู่ดีมีสุขมั่งมีสีสุขเด้อ ให้ มีความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเด้อร่ำรวยร่ำรวยเอาร่ำรวยหลังมากครับ